แก้วรถสีส้มมาพิงไว้เนี่ยพิงไว้พิงเนี่ย
ตะขาบนะครับผม ยาวคืบฝ่าครับตอนนี้เหลือเหลือครึ่งท่อนแล้ว ไก่จากการนะครับ นะครับเลี้ยงไก่มีประโยชน์แบบนี้ครับ มันจะช่วย สังหารพวกอสรพิษ
ข้าวไว้อะ
นี่
กินแล้ว กินอาตี
ตี
ตัวนี้เป็น
ตกใจหมดเลยอากีดอะไรก็ไม่รู้
เจ้าเบเบ้ดาวรุ่งผมนะครับตัวนี้ผม
กรีดดีเหี้ย ตกใจสัตว์ตัวขนาดนี้มึงไม่ตกใจไง
ว่าจะเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับเอาไว้ทำ
อากีดหนูมองไม่เห็นหรอก
ความบันเทิงนะครับความบันเทิง
เปิดน้ำมา
เอาไว้รับแขก
ทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่ให้กินเนี่ยข้าวอยู่แล้วเนี่ยร้อนๆเลย
ชุดนี้ครับมีสามสี่ตัวเนี่ยผมจะเก็บไว้หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวไปเจออีกตัวนะ
เปิดมา
เปิดแล้ว
ชุดนี้จะเป็นชุดลูกแสนชัยชุดสุดท้ายนะครับ ไอตัวเนี้ยเหมือนพ่อเลยครับเนี่ยหางยาว
ใจเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊กอะไรนะ
เนี่ยตัวนั้นสวยครับตัวนั้นเหมือนพ่อเลย เหลือหางขาว ไปแล้วครับเอาไปกินกันละมันกล่องไอ้ตะขาบ